สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pinkplayroom อีกครั้งนะคะ วันนี้หนังสือที่จะนำมาแนะนำก็คือ เปิ๊บป๊าบไม่มีระเบียบค่ะ เหมาะสำหรับสอนเด็กๆนะคะ ให้เป็นคนที่มีระเบียบ แล้วทำไมเจ้าเปิ๊บป๊าบตัวนี้ถึงกลายเป็นนกมีระเบียบได้ รายละเอียดไปดูในรีวิวกันค่ะ
ค่ะสำหรับหนังสือเปิ๊บป๊าบไม่มีระเบียบนะคะ จากสำนักพิมพ์ Happy Kids ค่ะ เรื่องมณิสาปาลกวงศ์ณอยุธยาภาพโดยรัติมัยหงส์วิสุทธิกุลนะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยจะอยู่ในชุดไดโนน้อยพัฒนานิสัยค่ะ ก็เหมาะสำหรับสอนเด็กๆนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นคนไม่มีระเบียบจะเป็นยังไง แล้วถ้าเกิดว่าเราปรับปรุงตัวเป็นคนที่มีระเบียบแล้วจะเป็นยังไงนะคะ นำแสดงโดยเจ้าตัวเปิ๊บป๊าบเนี่ยแหละค่ะ ไดโนเสาร์นะคะ เป็นไดโนเสาร์พันธุ์ทอร์นาโรดอนนะคะ ก็ทุกเล่มในหนังสือของตัวไดโนเสาร์น้อยพัฒนานิสัยเนี่ยค่ะ เขาก็ผู้เขียนก็จะบอกพันธุ์ของไดโนเสาร์ที่เป็นตัวละครหลักนะคะ ทุกตัวเลย โดยก็เปิ๊บป๊าบก็เป็นไดโนเสาร์นะคะ ที่เขาไม่มีระเบียบ พ่อกับแม่ก็บ่นทุกวันค่ะ แล้วก็มีเป็นเรื่องราวนะคะ ที่เขารีบไปโรงเรียน แล้วก็จัดกระเป๋า แล้วปิดกระเป๋าไม่ดีนะคะ ก็ทำของหาย แบบนี้นะคะ ก็หนังสือเนี่ยก็จะ มีเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างยาวค่ะ อาจจะเหมาะสำหรับเด็กที่โตนิดนึงนะคะ ก็คือประมาณสักอนุบาล 1 อนุบาล 2 เป็นต้นไปค่ะ ที่มีสมาธิกับนิทานที่ยาวๆได้แล้วนะคะ แล้วก็เด็กๆก็จะได้เรียนรู้เรื่องของการไปโรงเรียนด้วยนะคะ ว่าทำยังไงครูถึงจะดุหรือว่าทำยังไงถึงจะเป็นที่ชมเชยนะคะ เปิ๊บป๊าบทำสมุดการบ้านหายค่ะ ก็เลยต้องกลับมาตามหา แต่ว่าตามหาจนเย็นก็ไม่เจอจนพ่อออกมาตามนะคะ เปิ๊บป๊าบก็นั่งเศร้ากินข้าวแบบช้าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กลายเป็นว่ากินข้าวแบบช้าๆเนี่ยทำให้ข้าวไม่หกเลอะเทอะนะคะ แล้วก็คุณพ่อกับคุณแม่ของเปิ๊บป๊าบก็ชมเชยเป็นตัวอย่างให้กับน้องๆด้วยนะคะ เปิ๊บป๊าบก็รู้สึกว่าเอ๊ะไม่มีใครเก็บห้องให้เราแล้ว เราต้องเก็บห้องเองนะคะ เปิ๊บป๊าบก็เริ่มจัดห้องค่ะ แล้วเปิ๊บป๊าบก็เจอตัวสมุดการบ้านที่หายไปนั่นเองนะคะ แล้วพอเปิ๊บป๊าบก็เริ่มสำนึกผิดใช่ไหมคะ แล้วก็เก็บทุกอย่างอย่างเป็นระเบียบ เดินเข้าห้องน้ำ แปรงฟันก็แปรงฟันเบาๆ ไม่ให้ ตัวยาสีฟันเนี่ยค่ะ ไปกระเด็นโดนกระจกอะไรแบบนี้นะคะ เราก็สอนไปค่ะ แล้วพอน้องของเปิ๊บป๊าบมา พี่เปิ๊บป๊าบก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆเล่นแล้วก็เก็บของเล่นนะคะ คุณพ่อกับคุณแม่ก็แอบยิ้มชมเชยอยู่ ตรงนี้ค่ะ เราก็ ชมเชยเด็กๆได้นะคะ ว่าถ้าเกิดเด็กๆเล่นแล้วเก็บของเล่นเนี่ย ก็จะได้รับคำชมเชยแล้วก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่เบาแรงด้วยนะคะ แล้วก็เปิ๊บป๊าบก็ตั้งใจว่าวันต่อๆไปก็จะทำตัวมีระเบียบได้ค่ะ ก็เป็นการสอนน้องๆทางอ้อมนะคะ ตัวกระดาษเนี่ยก็เป็นกระดาษที่ค่อนข้างบางนะคะ คือถ้าเกิดว่าอ่านกับน้องที่อนุบาล1หรือเตรียมอนุบาลขึ้นไปเนี่ยคุณพ่อกับคุณแม่ก็ต้องอ่านด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้หนังสือเสียหาย ราคาหลังปกเนี่ยอยู่ที่ 95 บาทนะคะ ก็สามารถที่จะหาซื้อได้ตามร้านหนังสือทั่วๆไปเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ